ประธานวุฒิสภาที่เคารพครับ กับผมนายประเสริฐจันทรรวงทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ขออนุญาตตอบกระทู้ถามของท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรตินะครับ ขออนุญาตเอ่ยนามท่านท่านพลตรีโอสถภาวิไลนะครับ ก่อนอื่น ต้องขอขอบคุณท่านสมาชิกวุฒิสภาเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ท่านยกกระทู้นี้ขึ้นมา ด้วยความห่วงใยพี่น้องประชาชน นะครับ แล้วก็รัฐบาลเองได้ตระหนัก ถึงเรื่องในการแก้ไขปัญหาดังกล่าว ยอมรับนะครับว่าขณะนี้ปัญหาดังกล่าวนี่ก็ทวีความรุนแรงขึ้น ถ้าเราดูย้อนไปในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย ในช่วง สถานการณ์โควิดนี่มีการใช้โซเชียลเป็นอย่างยิ่งและเป็นจำนวนมาก สถานการณ์ก็เริ่มทวีความรุนแรงแล้วก็แก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็เริ่มใช้ เรื่องของเทคโนโลยีโซเชียลเนี่ยเข้ามาทำความเสียหายให้กับพี่น้องประชาชน เพราะฉะนั้นแล้วในเรื่องนี้เนี่ยในคำถามข้อที่หนึ่ง ที่ท่านสมาชิกวุฒิสภาได้กรุณาถามมาก็คือเรื่องของรัฐบาลและหน่วยงาน มีที่เกี่ยวข้องมีมาตรการหรือแนวทางในการป้องกัน และปราบปรามกลุ่มบุคคลที่มีพฤติกรรมเป็นมิจฉาชีพในรูปของแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือไม่อย่างไร ต้องเรียนว่ารัฐบาลได้ตระหนักถึงความสำคัญดังกล่าวแล้วก็มีมาตรการดังต่อไปนี้นะครับ เรื่องแรก กระทรวง ดี อี ได้บูรณาการการทำงาน ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทั้งหมดนะครับ ผมขออนุญาตไล่ไปตั้งแต่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ได้ดำเนินการ จับกุมป้องกันและปราบปรามกลุ่มมิจฉาชีพอย่างต่อเนื่อง ธนาคารแห่งประเทศไทยและสมาคมธนาคารไทย ครับได้ประสานงานกับ กระทรวงตลอดในเรื่องของการ ระงับบัญชีม้า อายัดบัญชีม้าและบัญชีอื่นที่เกี่ยวข้อง นะครับ แล้วก็บัญชีใดที่มีเหตุต้องสงสัยนี่เราก็ดำเนินการ สำนักงานปปง ได้ดำเนินการตรวจสอบเส้นทางการเงิน แล้วก็เรื่องของการยึดทรัพย์ สำนักงานกลต.นะครับ ได้มีโครงการสายด่วนเรื่องแจ้งหลอกการลงทุนนะครับหรือถ้าเราเรียกว่าสายด่วนหนึ่งสองศูนย์เจ็ดกดยี่สิบสอง เช่นเดียวกับกรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับ ก็ได้ทำงาน กับกระทรวงดีอีอย่างใกล้ชิด สำนักงานกสทช.นะครับ ได้ร่วม กับกระทรวงดีอีในการตรวจสอบซิม ที่ใช้ในการประกอบทำความผิดนะครับ แล้วก็ให้มีการตรวจสอบว่าซิมใดเนี่ย มีอัตราการใช้ที่ผิดปกติ ในหนึ่งวันเนี่ย ถ้ามีการใช้เกินกว่าหนึ่งร้อยครั้งเนี่ย ก็ให้ตรวจสอบ ไปยังผู้ใช้นะครับแล้วก็ถ้าไม่สามารถตรวจสอบได้ก็จะระงับการใช้เป็นการชั่วคราวจนกว่าจะมีการยืนยันเสียก่อน สำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคนะครับปัญหาหนึ่งที่เกิดจากกระบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์ด้วยและก็มิจฉาชีพในรูปแบบต่างๆนะครับก็คือการซื้อสินค้าที่ไม่ตรงปก ในเรื่องนี้เนี่ย ทางกระทรวงดีอีได้ประสานงานไปยังสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภค ในเรื่องของการ ดูสินค้าก่อนจ่ายเงินนะครับก็คือว่าให้มีการ ชะลอการจ่ายเงินไว้เราเสนอไปเจ็ดวันนะครับแล้วก็ค่อยจ่ายเงินให้กับผู้ขาย นะครับ นั่นเป็นเรื่องที่หนึ่งที่กระทรวงดีอีได้บูรณาการการทำงานร่วมกับหน่วยงานอื่น เรื่องที่สองก็คือกระทรวงดีอีได้มีการจัดตั้งศูนย์ ต่อต้านอาชญากรรมทางด้านออนไลน์หรือ เอ โอ ซี หนึ่งสี่สี่หนึ่ง ขึ้นมา ซึ่งเป็นศูนย์ที่บริการพี่น้องประชาชนแบบครบวงจร นะครับตั้งแต่ โทรมาสอบถามถึงเรื่อง บัญชีค่าความเสียหายพฤติกรรมของมิจฉาชีพต่างๆนะครับ ก็ขณะนี้ เอ โอ ซี หนึ่งสี่สี่หนึ่ง ได้บริการพี่น้องประชาชนเนี่ยวันหนึ่งเฉลี่ยประมาณ สามพัน กว่าคู่สาย นะครับอย่างไรก็ตามเนี่ย เราก็อยู่ระหว่างการขยาย การบริการให้เพิ่มเติมขึ้นนะครับเนื่องจากว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมากและการ คุยแต่ละสายนี่ใช้เวลานานนะครับทำให้หลายครั้งเนี่ย สายที่โทรเข้านี่อาจจะติดขัดอยู่บ้างนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ในเรื่องศูนย์ เอ โอ ซี หนึ่งสี่สี่หนึ่ง เป็นศูนย์ที่บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นะครับเพื่อแก้ไขปัญหาที่พี่น้องประชาชนได้รับผลกระทบจากการทำงานจากการหลอกลวงของแก๊งมิจฉาชีพ เรื่องที่สามนะครับ เมื่อเดือน มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา รัฐบาลได้ออกมาตรการออกพระราชกำหนด มาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีการกำหนดโทษผู้กระทำผิดนะครับตรวจสอบพฤติกรรมผู้ต้องสงสัยธุรกรรมที่เข้าเครือข่ายผิดกฎหมาย ผมยกตัวอย่างนะครับ ถ้าเป็นบัญชีม้าเนี่ยใครไปรับจ้างเปิดหรือเป็นตัวแทนเปิดจำคุกไม่เกินสามปี ปรับไม่เกิน สามแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาบัญชีนะครับจำคุก สองถึงห้า ปี ปรับ สองแสน ถึง ห้าแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ซื้อขายซิมจำคุก สองถึงห้า ปีปรับ สองแสน ถึง ห้าแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ นอกจากนั้นแล้วผมกราบเรียนท่านสมาชิกวุฒิสภา ท่านพลตรีโอสถภาวิไลว่าขณะนี้เนื่องจากว่าปัญหาดังกล่าวเนี่ย มี ปัญหาที่ต้องประสานงานกับต่างประเทศนะครับในเรื่องนี้เนี่ย ผมได้มอบหมายเมื่อสัปดาห์ที่แล้วผมได้มอบหมายให้ปลัดกระทรวง ดี อี ได้เดินทางไปที่ประเทศกัมพูชานะครับเพื่อ ประสานงานบูรณาการ ร่วมกันกับทางการกัมพูชา ในการปราบปราม ในรอยตะเข็บชายแดนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องสัญญาณไม่ว่าจะเป็นเรื่องผู้ร้ายที่เดินทางข้ามไปข้ามมานะครับ นั่นเป็นข้อที่หนึ่งที่ผมได้กราบเรียน ท่านสมาชิกวุฒิสภานะครับข้อที่สอง ที่ท่านได้กรุณาถามมานะครับ ก็คือรัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้มีการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนได้ทราบถึงภัยและวิธีหลอกลวงที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์ เพื่อรู้ให้เท่าทันถึงการหลอกลวงหรือไม่ ต้องเรียนว่าคำถามนี้เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนอย่างยิ่งนะครับต้องขอบคุณท่านอีกครั้งหนึ่ง ที่มีความห่วงใยผมขออนุญาตนำเรียนดังนี้นะครับ เราได้มีช่องทางทางเว็บไซต์ของกระทรวงนะครับ แล้วก็ช่องทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมนะครับ มีช่องทางทางโซเชียลมีเดียที่ประชาชนสนใจตามแพลตฟอร์มต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไลน์ Instagram TikTok Twitter นะครับซึ่งช่องทางดังกล่าวที่ผมได้กราบเรียนเนี่ย มีผู้ติดตาม ประมาณ ยี่สิบ ล้านคนนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ที่เราได้ดำเนินการ เรื่องที่สองตามที่ผมได้กราบเรียนเมื่อสักครู่นะครับสายด่วน เอ โอ ซี หนึ่งสี่สี่หนึ่ง เป็นการบูรณาการการแก้ไขปัญหา จากอาชญากรรมทางออนไลน์ทั้งหมดนะครับเป็นการปราบปรามเชิงรุกและเชิงเชิงรับ นะครับให้คำปรึกษาในเรื่องคดีต่างๆ แล้วก็ติดตามคดี ในกรณีที่ผู้เสียหายนี่อยากทราบผลของคดีนะครับ ข้อที่สามที่ ท่านสมาชิกวุฒิสภากรุณาให้คำถามมานะครับรัฐบาลมีแผนที่ จะประกาศกำหนดให้มีการป้องกันและปราบปรามกลุ่มบุคคลที่มีพฤติกรรม เป็นมิจฉาชีพในรูปแบบแก๊งคอลเซ็นเตอร์เป็นวาระแห่งชาติหรือไม่อย่างไรนะครับ ก็ ต้องเรียนว่ารัฐบาลเองได้ตระหนักถึง ความเสียหายที่เกิดขึ้นตลอดเวลานะครับวันนี้เรียนท่านสมาชิกว่า ความเสียหายเกิดขึ้นที่ศูนย์ เอ โอ ซี เราได้รับนะครับ วันหนึ่งเฉลี่ยประมาณ อยู่ในระดับประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ล้านบาทนะครับบางวันอาจจะไปถึงร้อยล้าน บางวันก็จะตกมาหกสิบล้านบาท นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถือว่าเป็นความเสียหายที่ พี่น้องประชาชนเนี่ยได้รับ ความเสียหายลำดับต้น ก็คือการหลอกให้ซื้อสินค้า นะครับเรียกว่าซื้อสินค้าไม่ตรงปกแต่ความเสียหายด้านนี้เนี่ยเป็นจำนวนมาก แต่ผู้เสียหายนี่เป็นจำนวนเงินไม่มาก ความเสียหายที่เป็นจำนวนมากก็คือหลอกให้ลงทุนนะครับหลอกให้ลงทุนนี่เฉลี่ยต่อวันนี่เป็นสัดส่วนที่สูงมากนะครับ อย่างเช่นใน ความเสียหายเกิดขึ้นวันหนึ่งแปดสิบล้านบาท จะเป็นค่าความเสียหายที่เกิดจากการหลอกให้ลงทุนเนี่ย ประมาณถึง สี่ถึงห้าสิบ ล้านบาทนะครับเพราะนั้นในเรื่องนี้เนี่ยกระทรวงดีอีได้ยกระดับการทำงานให้เข้มข้นขึ้นนะครับเพื่อรองรับกับการแก้ไขปัญหาของพี่น้องประชาชน มีการบูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมด มีการใช้เทคโนโลยีใหม่ๆเกิดขึ้นมามีการใช้ เอ ไอ มีการใช้เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆนะครับ ผมเรียนว่า หากการดำเนินการดังกล่าวยังไม่เพียงพอนะครับหมายถึงทำไปแล้วก็ ก็ยัง ไม่เพียงพอนะครับรัฐบาลพร้อมที่จะยกระดับ ปัญหาดังกล่าวขึ้นเป็นวาระแห่งชาตินะครับ ต้องขอบคุณท่านสมาชิกวุฒิสภาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ได้เห็นปัญหาแล้วก็ ว่าควรจะเป็นปัญหาระดับชาติแล้วนะครับแต่ในเบื้องต้น ผมขออนุญาตเรียนท่านว่า กระทรวงดีอีนี่ ได้มีการศึกษาถึงการยกระดับ โครงสร้างกระทรวงนะครับเดิมเนี่ย หน่วยงานที่เกี่ยวกับการป้องกันและปราบปรามในเรื่องของเทคโนโลยีสารสนเทศเทคโนโลยีดิจิทัล เป็นหน่วยงานที่มีฐานะเป็นแค่ระดับกองอยู่ในสำนักงานปลัดกระทรวง ขณะนี้ เราได้มีแนวคิดและกำลังศึกษาแนวคิดว่าเราจะยกฐานะ ขึ้นมาเป็นกรมป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับ เพื่อที่จะให้เป็นหน่วยงานระดับกรมที่มีความพร้อมในการรับมือกับปัญหาดังกล่าวต่อไป ก็ขออนุญาตได้กราบเรียนท่านประธานและท่านสมาชิกนะครับหากมีคำถามเพิ่มเติมนี่กับผมก็พร้อมจะตอบให้ท่านสมาชิกเพิ่มเติมได้ครับขอกราบขอบคุณในเบื้องต้นทั้งสามคำถามครับท่านประธานครับ
ครับขอบคุณท่านรัฐมนตรีครับท่าน พลตรีโอสถภาวิไลมี ข้อใดจะซักถามเพิ่มเติมไหมครับ
ขออนุญาตท่านประธานครับ ขออนุญาตถามท่านรัฐมนตรีต่อไปอีกนิดเดียวครับว่า แผนต่อไปของท่านคิดจะทำอะไรต่อครับ
ครับ ท่านรัฐมนตรีกรุณาอีกครั้งครับ
ท่านประธานสภาที่เคารพเอ่อประธานรัฐสภาที่ประธานวุฒิสภาที่เคารพครับ เสริฐจันทรังทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ต้องขอบคุณท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ จริงๆแผนเนี่ยเรามี เรามีสามระยะด้วยกันนะครับ ในการแก้ไขปัญหาในเรื่องดังกล่าว ต้องเรียนว่าเรื่องแรกก็คือแผน แผนระยะสั้น นะครับตามที่ได้กราบเรียนระยะสั้นนี่เรามีการตั้งศูนย์ เอ โอ ซี หนึ่งสี่สี่หนึ่ง นะครับ แผนระยะสั้นเรื่องที่สองก็คือเราได้ บังคับใช้กฎหมาย พี ดี พี เอ อย่างเคร่งครัดนะครับซึ่งขณะนี้หน่วยงานนี้ก็ได้ดำเนินการอบรม ให้แก่หน่วยงานส่วนราชการและภาคเอกชนต่างๆ ผมเองต้องเรียนท่านสมาชิกวุฒิสภาว่าข้อมูลที่รั่วไหลออกมาเนี่ย จากหน่วยงานต่างๆเนี่ยรั่วไหลออกไปเนี่ย ทำให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยเอาข้อมูลเหล่านั้นไปใช้ประกอบในการกระทำความผิดนะครับเพราะนั้นการบังคับใช้กฎหมาย พี ดี พี เอ นั้นเป็นเรื่องที่จำเป็นอย่างยิ่ง ขณะนี้กระทรวงดี อีได้จัดตั้งศูนย์ที่เรียกว่า พี ดี พี ซี Eagle Eye เกิดขึ้นมานะครับ เพื่อรับแจ้ง กรณีที่ มีหน่วยงานที่สงสัยว่าหน่วยงานของท่านนั้นอาจจะถูกแฮ็กข้อมูลและเอาข้อมูลไปใช้ในการประกอบการทำความผิด ในการแก้ไขปัญหาระยะกลางนะครับเราได้วางโครงสร้าง ในเรื่องของความมั่นคงและปลอดภัยเรื่องของข้อมูลนะครับ ก็คือเรื่องของการใช้ Cloud First Policy นะครับนโยบายคลาวนี้เดิมเนี่ย หน่วยงานระดับกรมกองหรือหน่วยงานต่างๆนี้เป็นการใช้ Data Center ก็ดี Server ก็ดีหน่วยงานใครหน่วยงานมันนะครับขณะนี้รัฐบาลมีแนวคิดที่จะรวบรวมให้อยู่ภายใต้คลาวเดียวกัน นะครับเพื่อสร้างความมั่นคงและความปลอดภัยในอนาคตนะครับแล้วก็เป็นการประหยัดค่าใช้จ่าย แล้วก็เป็นการที่ทำให้ รัฐบาลเองเนี่ยสามารถที่จะสร้างความมั่นคงและความปลอดภัยของข้อมูลได้ดียิ่งขึ้น ในระยะกลางเรามีแผนการใช้เรื่องของ เอ ไอ นะครับ ที่มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้น นะครับเพื่อเป็นเครื่องมือในการแก้ไขปัญหา ในเรื่องของการจับ สิ่งผิดปกติไม่ว่าจะเป็นเรื่องของข่าวลวงข่าวปลอม และก็เรื่องของสิ่งต่างๆที่เป็นสัญลักษณ์ของการกระทำความผิดนะครับ ในเรื่องนี้ก็เป็นการแก้ไขระยะระยะกลางนะครับ เรื่องสุดท้ายเป็นการแก้ไขปัญหาระยะยาวนะครับในเรื่องนี้ก็คือผมคิดว่าการแก้ไข ข้อกฎหมายต่างๆนะครับที่ผ่านมาหลายๆเรื่องนี้ กฎหมายที่ใช้บังคับ ในเรื่องนี้ก็ดีพรบว่าด้วยความผิดคอมพิวเตอร์ พระราชกำหนดว่าด้วยมาตรการการป้องกันและปราบปรามการ เสียหายเกิดจากไซเบอร์นะครับพรบเรื่องแพลตฟอร์มทางธุรกิจพรบว่าด้วยการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนี่ต้องมีการแก้ไขโดยตลอด และสุดท้ายนะครับในการแก้ไขปัญหาดังกล่าว ต้องขออนุญาตกราบเรียนว่าต้องสร้างความตระหนักรู้ให้กับพี่น้องประชาชน นะครับ เพราะนั้นกระทรวงดีก็มีแผนบูรณาการร่วมกับหน่วยงานอื่นนะครับได้ประสานงานกับทางกสทช.ทางตำรวจ แล้วก็หน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องในการเอาความรู้ไปสร้างความตระหนักรู้ให้รู้เท่าทัน เรามีโครงการที่เรียกว่า วัคซีนไซเบอร์นะครับเพื่อที่จะอบรมพี่น้องประชาชนเนี่ย ให้สามารถรับมือกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็แก้ไขปัญหา ได้อย่างมีสติได้อย่างมีความรู้และรอบคอบนะครับก็เป็นหลายสิ่งหลายอย่างที่ทางกระทรวงดีได้ดำเนินการทำในเรื่องของการมาตรการต่อไปนะครับขออนุญาตกราบขอบคุณท่านประธานครับ